โอเคมาเริ่มกันใหม่I Am Groot จะเป็นซีรีส์ที่มาทีเดียวแล้วแบบรวดเดียวจบ รวดเดียวจบมา5ตอนซึ่งตอนนี้มา2ตอนแล้วแต่แบบ2ตอนคือแบบคือคนที่เรียกอะไรอ่ะพวกพิเศษอ่ะเขาได้ดูอ่ะแบบพวกที่มีแบบ priority อะไรประมาณเนี้ยคือจะได้ดูก่อนชาวบ้านเขาแบบ รอบสื่ออะไรพวกนี้ตอนนี้คือได้ดู อย่างที่อเมริกาตอนนี้ทางค่ายปล่อยให้ดู ปล่อยตอนนึงให้ดูพร้อม Thor Love and Thunder ก่อน Thor Love and Thunder ฉายครับ แล้วก็อีกตอนนึงก็ปล่อยกลางงาน SDCC เมื่อวานจะเรียกว่าเมื่อวานเมื่อเช้านี้ก็แล้วกันตามเวลาไทยนะ โอเคมาเริ่มกันเลย ก็เรื่องนี้คงไม่มีอะไรจะพูดเยอะครับเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องราว เกินนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในไทม์ไลน์ของจักรวาลมาเวลนะ แล้ว ขอเสริมนิดนึงยานนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือยาน X ออกเสียงยากว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่ส่วนตัวผมมอง คือต้องเกริ่นก่อนว่า Baby Groot คือจะเป็น ช่วงชีวิตระหว่าง Guardian ภาค1และภาค2ก่อนจะเข้ารอยต่อเข้า Infinity War นะครับ เพราะว่าแบบถ้าจำกันได้ในหนังภาค1 Guardian ภาค1คือเขาระเบิดตัวเองเสียสละตัวเอง แล้วแบบโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยานเนี้ยคือยานของ ยานแยกของยานของยอนดูที่ระเบิดใน Guardian ภาค2นะถ้าใครจำกันได้ในยานเนี้ยคือยานเดิมในตอนจบเลย บางคนอาจจะ งงกับแบบเอ้ยนี่ยานของไอ้เน ยานที่ไปกับทอหรือเปล่านี่ไม่ใช่นะไม่ใช่คนแบบคนละไทม์ไลน์กัน ไปต่อ แล้วคือ ดูฟอนต์นะดูฟอนต์คือดูมันฟอนต์มันเหมือนแบบใช้กับแบบอเวนเจอร์มากแต่แบบ ก็ดีเหมือนกันแต่แบบมันก็อาจจะยังไม่แบบคุ้นชินเท่าไหร่ครับ ก็เราจะได้เห็นแบบกรูทไปท่องแบบจักรวาลคนเดียวทั้ง ดาวของถั่วบ้าง มันจะเรียกว่าถั่วสีฟ้าแล้วกันแล้วก็ แล้วเราจะได้เห็นแบบฉากฮาอะไรพวกนี้ซึ่ง คืออย่างที่บอกคือเรื่องนี้มันไม่ได้แบบจำเป็นต้องแบบอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ ไม่พูดผิดไม่ใช่ไทม์ไลน์ของ จักรวาลนะแต่แบบมันเป็นเรื่องราวเล็กๆที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองครับ แล้วแบบฉากนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือกรูทกลับไปที่ Planet X ของเขาหรือเปล่า ซึ่ง Planet X คืออะไรตาม comic ก็คือ ดาวบ้านเกิดของเผ่าพันธุ์กรูทอย่าง Flora Colossus อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วแบบถ้าซูมเข้าไปเราจะได้เห็นยานเบเนท่าของกลุ่มการเดียนถูกเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แต่แบบ มัน ต้องรอดูก็แล้วกันครับ อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะเล่ายังไง แต่มันจะเป็นตอนที่แบบ stand alone ของมันเองอ่ะ ถ้าพูดภาพพูดแล้วน่าจะนึกออกแล้วนะ เอาไปต่อ เราจะได้เห็นกรูทแบบมันจะเป็น five new shorts new shorts นี้ยังไม่รู้จะมากี่นาทีนะ อาจจะมา10นาที อาจจะมาแค่5นาทีก็ได้แบบบางเรื่องแบบ พวกเบแม็กซ์แล้วก็พวกไอ หมาจากอัพอะจำไม่ได้ชื่ออะไร เราจะได้เห็นแบบตัวตนของกรูทจริงๆ ซึ่งตัวอย่างนี้อย่างที่บอกครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากมาย เพราะว่าคือมันเป็นซีรีส์หนึ่งที่แบบ stand alone ของมันเอง หรือแบบยืนเดี่ยวๆของมันเอง โดย I Am Groot ซีรีส์นี้จะ ฉายวันที่ 10 สิงหาคมทาง Disney Plus นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมก็เดาไม่ถูกจริงๆว่าแบบเฮ้ย มันจะเล่าไปในทิศทางไหน แต่ผมมองว่ามันจะเล่าจบในตอนเดียว เหตุการณ์เดียวแลบอารมณ์ประมาณแบบดูหนัง5เรื่อง แต่เป็นหนังสั้นๆนะครับ น่าจะนึกภาพมันออกนะ โอเค ก็เดี๋ยว ไปต่อแล้วกัน